โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับ วันจันทร์ก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่า วันนี้วันจันทร์ที่ แป๊บนึงนะครับ อ่า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเซตสัปดาห์ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วที่วิ่งไปเนาะ ก็จะเป็นคุกกี้ผักโปยเล้งกับคุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้นะครับ โอเค สุ่มใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอเค รอบนี้เป็นคุกกี้รสสตรอเบอรี่กับคุกกี้บีรูทนะครับ สำหรับเพจสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็น อ่า หนอนถั่วลันเตานะครับ ซึ่งเป็นเพจของ อ่า คุกกี้ผักโปยเล้งนั่นเองนะครับ สำหรับสมบัติ ที่สุ่มได้ก็จะมีแทมโปลีน อ่า เยลลี่ปีคืนชีพ แล้วก็ อ่ากระปุกออมสินนะครับ สามชิ้นนี้ เนื่องจากผมสุ่มได้สุ่มได้แทมโปลีน เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องมีตกหลุมนะครับ เพื่อเพื่อเอาคะแนนนะเนาะ นะครับ สำหรับสมบัตินี้ เดี๋ยวขอเช็ค skin คุกกี้ตัวนี้นิดนึง เหมือนผมจำได้ว่ามีนะ <coughs> อ๋อมี มีอยู่ skin หนึ่ง โอเค ติดตั้งไป อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ เดี๋ยวต้องหาหลุมลงนะครับ รู้สึกว่าตัวแทมโปลีนเนี่ยมันจะมันจะสะสมตัวเลขไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือเราต้องตกหลุมอะฮะ ตกหลุมเพื่อเอาคะแนน ตอนนี้สองละ เดี๋ยวให้ได้ อ่ะ โดดไปเลยแล้วกัน รู้สึกจะได้ประมาณสามล้านนะฮะ ได้สามล้านคะแนน เมื่อกี้เห็นตัวเลขขึ้น โอเค bonus time <coughs> ร้อยยี่สิบสามล้านนะฮะ อ่ะ เริ่มที่ผัดสอง ไปไวมากเลยฮะ ผัดแรก โอ้ตัวมันยังกระพริบอยู่ ยังตกหลุมไม่ได้ อ่า ยังตกหลุมไม่ได้เมื่อกี้ โอเค จบครับ ได้ไป สองร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับ สำหรับ Random Set สัปดาห์นี้นะครับ โอเค อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Random Set ใน part นี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ อ่า ในวันพรุ่งนี้ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามชมคลิปทำคะแนนในแลนด์เก่าเหมือนเช่นเคยเนาะนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีอัปเดตปลายเดือนมานะครับ ซึ่งเซตที่ผมจะมาเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมบอกไปเลยแล้วกันเนาะ ที่ผมจะมาทำคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่า แลนที่ผมตั้งไว้ก็คือที่ผมเคยพูดคือ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นแลนหนึ่งนะครับ ซึ่งเซตที่ผมจะมาเล่นเนี่ยจะเป็นตัว Legendary ตัวล่าสุดเลยก็คือ Dragon Linji นะครับ เดี๋ยวผมบันทึกเซตไว้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ด่านนี้คะแนนจะสูงสุดนะฮะ ก็กดบันทึกเลย แล้วก็เดี๋ยว เอาไว้เซตที่สาม ใช้คู่ผสมปัจจุบันแล้วก็บันทึก อ่ะ บันทึกเรียบร้อยครับ พอเวลามาแลนแลนอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถกดใช้ได้ละ อันนี้กดใช้ไปเลย นี่ครับ แล้วก็วิ่งได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวติดตามชมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อ่า ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ